สวัสดีครับ กลับมาพบกับเฮียเอกหลังเซียนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนนะครับการใช้ nmap นะครับบน Kali Linux นะครับสำหรับใครที่อยากสแกน IP ใน network ของเรานะครับ เราสามารถใช้ Command nmap ในการสแกนหา IP ต่างๆ แล้วก็ดูว่าแต่ละ IP นะครับมีการเปิดพอร์ตอะไรบ้างนะครับ เราสามารถโจมตีได้ผ่านรูปแบบไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ขั้นตอนแรกก็ให้เพื่อนๆทำการเปิดตัว Terminal ขึ้นมานะครับ หรือว่าจะ jump to ไปที่ในส่วนของเมนูนะครับ Kali แล้วก็ Information Gathering นะครับ แล้วก็ไปในส่วนของตัว nmap นะครับ เมื่อทำการเปิดมาแล้วผมก็ทำการ sudo ไปนะครับ เพื่อเข้าให้ไปเป็น root นะครับ ในส่วนนี้ โอเค เข้ามาเป็น root แล้วนะครับ สังเกตได้ว่า example ข้างบนนะครับ มันจะมีบอกไว้อยู่แล้วว่า ในการใช้ command ของตัว nmap นะครับ มันจะต้องใส่พารามิเตอร์อะไรบ้างนะครับขั้นตอนแรกเดี๋ยวผมขอนะครับทำการเปิดอีก terminal หนึ่งขึ้นมา เดี๋ยวเปิดให้เพื่อนๆดูนะครับสำหรับตัวเซิร์ฟเวอร์ Kali ตัวนี้ก็คือ Connect Wi-Fi เรียบร้อยนะครับ ก็ใช้คำสั่ง ifconfig นะครับ ก็ดูว่า IP address นะครับ อยู่ range ไหน ตอนนี้ก็คือเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดสองจุด xxx ทับยี่สิบสี่ นะ ถูกไหมครับ ในส่วนนี้ subnet mask ก็คือทับยี่สิบสี่ นะครับ เดี๋ยวผมจะสแกนทั้ง subnet นี้เลยนะครับ ก็คือเลข IP subnet ตัวนี้นะครับ ถามว่าทำยังไงนะครับ ก็เบื้องต้นก็ลองดูไปที่ในส่วนของ command ผมก็เมื่อเพื่อนๆทำการใส่ format เรียบร้อย command ก็กด enter นะครับ ทีนี้มันจะทำการสแกนนะครับว่าใน network subnet ตัว หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดสองทับยี่สิบสี่ นะครับ มันมี host อะไรที่ออนไลน์บ้างนะครับ ในส่วนนี้นะครับ มันก็ฟ้องมาเลยว่า สองร้อยห้าสิบหก IP address สาม host up นะครับ มันก็จะมีมือถือ iPhone ของผมนะครับ เดี๋ยวมือถือ iPhone ผมดูนะครับว่าผมดูในเครื่องผมปั๊มหนึ่งว่า IP ของ iPhone ของผม IP อะไรนะครับ เนี่ยนะครับ IP ของ iPhone ผมเป็นจุดหนึ่งศูนย์หกนะครับ scroll ขึ้นมาดูซิหนึ่งศูนย์หกนะครับ เอ๊ะ ทำไมมันขึ้นนะว่าหาไม่เจอนะครับ แปลกดีนะครับ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดสองครับหนึ่งศูนย์หก ปรากฏว่าในส่วนตรงนี้ว่ามันไม่ขึ้นนะครับ ว่าสแกนหาไม่เจอเออแปลกดีนะครับ แต่มันไปเจออันอื่นอ่ะเดี๋ยวผมลองสแกน port ดูนะครับอ่ะ ลองเลื่อนอันอื่นดูดูก็ได้ สมมติว่าเป็นตัวจุดหนึ่งนะครับ จุดหนึ่งตรงเนี้ยมันเป็นเราเตอร์ที่บ้านอยู่แล้วนะครับ ก็ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดสองจุดหนึ่ง นะครับ host is up ถูกไหมครับ ในส่วนนี้ แปลว่าอะไรนะครับ แปลว่าถ้าผมลองได้นะครับ ผมเอา ไอ พี มาลองสแกนอีกทีนึง อันนี้คือเจาะจงเฉพาะ host เลยนะครับว่า ไอ พี นี้นะครับ พิมพ์ nmap อ่ะนะครับ มันจะทำการสแกนดูนะครับในส่วนนี้ เมื่อสแกนเรียบร้อยมันจะเป็นการสแกนนะครับ ไอ พี ที่เป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดสองจุดหนึ่ง นะครับ มันจะจะจะทำการสแกนนะครับ ก็รอสักครู่นะครับในส่วนนี้ สังเกตได้ว่านะครับ ก็ ถ้าดูจาก command ตรงนี้นะครับ มันก็บอกว่า discover open port ยี่สิบสาม ห้าสิบสาม แปดศูนย์เก้าเก้าศูนย์ ห้าหมื่นสอง นะครับ ในส่วนนี้เพื่อนๆก็ลองนะครับ เปิดเบราว์เซอร์ดู นะครับ แล้วลอง ใส่ไปสักพอร์ตหนึ่ง หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง อ่ะ อ่ะ จุดสองจุดหนึ่ง ผมจะลองดูว่า นะครับ เปิด อ่ะ จริงด้วย อันนี้ครับ ล็อกอินเข้าเราเตอร์ อ่ะ ในส่วนนี้ก็ นะครับ ก็เชื่อถือได้นะครับ ว่าเราสแกนพอร์ตอะไรบ้าง ในส่วนนี้ก็อย่างที่ผมบอกก็คือมันจะสแกนพอร์ตขึ้นมาเลยว่าพอร์ตอะไรเปิดบ้างนะครับ เจออะไรบ้างเพื่อนๆก็ลองดูนะครับ ในส่วนนี้ ก็เป็นการสแกน ไอ พี แล้วก็สแกนหาพอร์ตนะครับสำหรับ การใช้ command ของ nmap ในตัว Kali ครับผม